ดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ มาพบมาพ้อกันกับ ผมกรกาฬสินธุ์นะครับในวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคมนะครับปีหกหกที่เพจอ.กรพลังเลข นำโชคนะครับ เมื่อนี้ครับ วันศุกร์นะครับก็จะมีตำนอยตำลาวนะครับ ตำนอยตำลาวมาแบ่งปัน นะครับ และก็ แนวทาง ตัวเด่นของรัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหานะครับก็จะได้ให้กันเนาะจริงๆแล้วว่าจะให้ในวันจันทร์นะครับเพื่อติดธุระ ก็ เลยมาให้นะครับ ครั้งที่แล้วน่าจะ ใบให้อยู่เนาะพี่น้องนะครับนะ ใครเข้ามาก็ฝาก แจ้งผลการรับฟังให้ทราบหน่อยนะครับ ภาพเสียงเป็นแบบไหน ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดพี่น้องฝนตกสูงมือลิ้นเสียงแสะเสียงแสะนะครับภาพเป็นแบบไหนภาพชัดก็ พิมพ์หนึ่งนะครับเสียง ชัดนะ เสียงชัดเจนภาพชัดพิมพ์หนึ่งนะครับเสียงขาดขาดหายหายภาพกระตุก เบลอเบลอนะครับก็พิมพ์ศูนย์นะครับ ทักทายกันพิมพ์สื่อเลนให้ จากน้ำเด้อพี่น้องนะครับ วันนี้อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวจะเดินทาง กลับกรุงเทพในเสาร์อาทิตย์ นะครับเสาร์อาทิตย์นี้ พอติดภารกิจพี่น้องนะ ไล่ไล่แก้บนอยู่ว่าถ้าเลขรัฐบาลเข้าเนาะ นะครับก็จะไปถวายและที่สำคัญเพิ่งไปถวายมานะ และเป็นสิ่งที่ แปลกอยู่เลขธูปน่าน่าจะมีอั้นอยู่เด้อวันนี้เพราะว่ามันชนหลักกิโลชนเลขที่ของศาล ตาเซยายยายมียายสีไหมพี่น้อง ตาเซยายมียายสีนะครับ ที่ เข้าสามห้าห้าสามนะครับ ก็สี่ห้าสามแต่ไม่ได้เอามาพูดมาปล่อยแล้วก็คือมันจะทำให้เป็นหลายตัวเพราะเราเด่นไปที่งวดที่แล้วเด่นสองเด่นสามเนาะก็เน้นเลขท้ายเลขสามตัวพี่น้องก็คือ น่าน่าจะน่าจะได้กันอยู่เนาะนะครับก็คือ ห้าสามสามห้าเนาะสังเกตเลขท้ายเลขสามตัว นะครับ เลขท้ายเลขสามตัวก็คือ สามห้าห้าสาม นะบางคนก็ ไม่กลับตับแตกแต่เลขวิ่งนะพี่น้องไม่ทำให้ผิดหวังหน้าจะเข้าต่อเนื่อง นะครับตั้งแต่วันที่สอง นะหวยออกวันที่สองพฤษภาเนาะเพราะว่าวันที่หนึ่งมันแรงงานนะที่อาจารย์ฟันหก หก ห้าตรงๆนะที่ให้เม็ดเดียวเป็นสองหกเก้าออกสองหกเก้าที่เขาหมุน อ่า สองครั้งนะครับเลขท้ายก็เต็มๆก็ยาวมาจนถึง สิงหาเมื่อกี้ก็ก็ถือว่าเป็นสิงหา เนาะเพราะว่าออกวันที่สามสิบเอ็ดแต่งวดสิงหางวดนี้มีงวดเดียวนะพี่น้องมีเฉพาะงวดวันที่สิบหกเนาะนะมีเฉพาะงวดที่สิบหก นะครับก็ถือว่า เห็นเงินเงินแสนกันได้สำหรับเลขวิ่งเนาะ แต่วิ่งบนอาจจะน้อยๆหน่อยนะสามต่อกว่าๆถ้าล่างจะได้สี่ต่อ กว่าๆนะ นะรัฐบาลเข้าอยากให้เข้าล่าง <laughs> เพราะถ้าเข้าบนต้องให้เข้าสามตัวเลยนะถ้าเข้าเข้าบนสองตัวนี่มันจะได้น้อยกว่าล่างเพราะอาจารย์นะไล่ไล่จับลอตเตอรี่ไหม อ่ะห้าสามสามห้าเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ไม่ได้ตังค์สามตัวด้วยสี่ห้าสามสี่สามห้า เจ็ดสามห้าอะไรเยอะแยะแต่บ่ได้ตังค์พี่น้องอ่ะ เดี๋ยวมึงงวดนี้เป็นจังไดอ่ะทักทายนะทักทายกันนะครับมาเจอกันตัวนี้เป็นเวลา เที่ยงนะครับสี่นาทีโดยประมาณน่าจะสะดวกกันเนาะ นะครับเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์อ่ะตัวเด่นนะ วันวันพุธที่ที่แล้วเนาะอาจารย์ไลฟ์ให้ ที่กาฬสินธุ์ใครพิมพ์มาใครเห็นตัวเด่นรู้ตัวเด่นอาจารย์แล้วเดี๋ยวจะได้ให้ตัวเด่น ตัวเด่นนะครับที่ สถิติถือว่าเข้ามาแบบยาวๆมันหลายแห้งอากลากอยู่ อันนี้เป็นบางส่วนตั้งแต่วันที่สิบหก เดี๋ยวนะอันนี้สิบหกพฤษภาเอาแต่วันที่หนึ่งก็ได้อะวันที่หนึ่งไม่รู้เอาลงหรือเปล่า อยู่ในนี้แหละไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ท่านว่าก็มีอักลากอยู่เดี๋ยวหายไหมไม่รู้จะหาเจอไหมนี่ เดี๋ยวก่อน หรือหลงลบออกก็ไม่รู้นี่ ดูหาดูก่อน อืม อันนี้ ตั้งแต่วันที่สองพฤษภาที่อาจารย์ฟันหกหกห้าล่างเนาะแต่หาตัวเด่นไม่เจอนะน่าจะออกหกห้าล่าง เนาะ แต่ตัวเด่นอาจารย์เอามาเรียงให้น่าจะเป็นอยู่ไหนมั้งไม่รู้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อนดูก่อนหาก่อนเด้อ อ่ะเมื่อกี้วันที่สองเนาะ อ่ะงวดวันที่สองพฤษภาและสิบหกพฤษภานะครับ มันเยอะไหมข้อมูลมันทับถม ก็ให้ศูนย์และหกนะครับก็ศูนย์ออกมามามาศูนย์สามเนาะเก้าศูนย์สามและ วันที่ หนึ่งเดือนหก ให้สองและสามมา สองก็คือสองเจ็ดสองและวันที่สิบหกเดือนหกก็ให้สามและหกมาสามศูนย์และ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดให้หก อันนี้น่าจะเป็นหกหนึ่งหรือหกสองนะผล แล้วก็วันที่สิบหกโอ้มันหลายพี่น้อง <laughs> สรุปแล้ว งวดล่าสุด เมื่อกี้ หลายแห้ง งวดล่าสุดอ่ะ สามสิบเอ็ด มันหลาย หาขี้ขานหาก็หูรู้ว่ามันเข้ามาสามเดือน หกเจ็ดงวดอ่ะนะ สองและสามก็นะสามมาเด้อพี่น้องสี่ห้าสาม อืม สี่ห้าสามที่ให้ไปเบฟ้านะเนาะ ก็ หลักสองและหลักสามนะสังเกตเลขท้ายเลขสามตัว นะก็มา ห้าสาม นะบางคนก็บอกบอกกลับกระตับแตกก็แล้วแต่โชคลาภของคน อ่ะ นะที่อาจารย์ให้แสดงว่าหลายคนติดตามในไลฟ์สดสอง สาม สี่นะครับอ่ะสอง สาม สี่ นะสอง สาม สี่เดี๋ยวจะให้ไปสองตัวที่สอง สาม สี่แต่อาจารย์จะเอามาใส่กันทุกตัวนั่นแหละแต่มันจะมีหลักหน่วยอยู่ นะถ้าเห็นสองตัวนี้ก็แสดงว่าทุกคนก็จะจับหลักได้นะครับอ่ะพิมพ์ตัวเด่นนะครับที่มาแรง นะ อ่ะพิมพ์ตัวเด่นรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคม แต่ไม่อันนี้คือเลขสูตรเด้อพี่น้องเลขสูตรเด้อ นะครับนะเลขสูตร เอาตัวเด่นไปเด้อ อย่าไปลง TikTok นะบางคนเอาไปลง TikTok ก็เอามาเป็นเลขตัวเองเฉยเลยเข้ามายาวมาเด่น <laughs> เออ ตัวเด่นนะครับรัฐบาลไทย นะก่อนจะไปตัวเด่นใครใครอยากเอาเลขที่อาจารย์ไป ไปแก้บน ที่ หลักกิโลเฮียน เมื่อเก้าโมงวันนี้ไหม เดี๋ยวค่อยเอาว่ากันเนาะหรือเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวลอตเตอรี่มันก็หายากเด้พี่น้อง จุดมามันตรงกับเลขหลักกิโลแล้วก็เลข เลขที่ของศาลเลยไหม ตรงกับเลขที่ของศาลเลย ก็บอกว่าถ้าเข้าสามตัวถึงจะมาแก้เด้อ <laughs> มีที่แก้บอกว่าแก้ในเลขสูตรของอาจารย์เข้าหรือว่าเลขที่ขอเข้าเดี๋ยวจะมา ก็เลยยังไม่ได้กลับกรุงเทพก็เลยมาแก้ก่อน เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับสิได้บ่ติดหนี้ กันนะ นะครับ อ่ะ ใบฟ้าใบฟ้าแม่นสุดครับอ่ะ นะครับใครตามบางคนก็ตามเพิ่งจะตามสามงวดก็ได้สามงวดเนาะ ใบฟ้าบางคนก็ตามตัวเด่นมาหลายงวดเออก็แล้วแต่ว่าอาจารย์จะ มาเจอไลฟ์ไหมนั่นไหม นะครับแต่ที่สำคัญ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะ มีกี้เน็ตหลุดไปไม่เห็นเอาท่านในหายได้ละ <laughs> อาเด่นรัฐบาลยังยังไม่ได้ให้นะเพราะเมื่อกี้ก็เพิ่งจะเทียบเคียงให้ว่ามันเดินดีมาตั้งแต่ไหนนะพฤษภาจริงๆก็ เมษาก็เข้าเยอะเหมือนกันนะไปถึงตั้งแต่ปีหกห้านั่นแหละ ปีนี้หกหกแต่ ข้อมูลมันมันถัดกัน นะเดี๋ยวมันมันเครื่อง หน่วยความจำมันเต็ม ต้องมีการลบออก ให้เราหรือยังจบเรียบร้อยบริบูรณ์นะ <laughs> เหลือแต่รัฐบาลไทย นิบายให้แล้วฮานอยให้แล้วลาวให้แล้วต่อไปรัฐบาลตัวเด่นนะครับในชุดใบฟ้าประจำงวด วันที่สิบหกเดือนแปดนะครับ คือตัวนี้ ตัวเก่าพี่น้อง ที่งวดเมื่อกี้ที่อาจารย์ให้ ตัวเดิม นะ ตัวเดิม นะครับนะตัวเดิมสองและสาม นะที่อาจารย์ให้ครั้งก่อนมันสามตัวน่าจะพอมองออกนะนั่นคือหลักหน่วย และ หน่วยหน่วยล่าง อันนี้คือเด่นเดี๋ยวบอกไปเลยอันนี้คือเด่นบน และจะมีล่างอยู่ตัวหนึ่งเออ นะครับใครตามก็จะก็จะรู้ว่า ตัวเด่นไม่ทำให้ผิดหวัง เนาะเห็นแล้วเนาะพี่น้องอ่ะตามนี้เด้อ นะ มันอยู่ในระหว่างการเดินทางไหม เพราะว่าวันจันทร์ก็ไม่แน่ว่าเราต้องไปรีบทำไอ้เสื้อตอบ inbox เพจ นะกลัวไม่มีเวลา <laughs> เพราะงานมันกองอยู่นะกับกรุงเทพและงานเยอะแยะเต็มไปหมดไหม นะครับ ประมาณนั้นแหละเราก็ไปจับเทียบเคียงกัน มาแน่นอนนะ อ่ะที่อาจารย์ไปแก้บนใครจะเอาโดนเอาไปเทียบอันนี้ก็มีมีสิทธิ์เพราะว่ามันชนไหมสามตัว เดี๋ยวช่อง YouTube เขาไปลงเด้อพี่น้อง ใครจะเอา อันนี้แหละคือเลขธูปจะไม่ได้จุดเลยเพราะว่าจุดจุด ไปจุดแก้แล้วล่ะเดี๋ยวจะได้ เฮงได้ปังนะเพราะว่าจะได้ไม่ติดค้างกัน แต่ที่ไปขอเนี่ยไม่ได้แต่ว่าบอกว่าขอให้เลขตัวเองเข้าก็จะมาเหมือนเดิมที่ไปจุดมัน มีหกมีสองไม่ได้มันไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้า นะครับ สื่อคนละที่คนละทางมันเร่งรีบ อ่ะเลขธูปเนี่ยพี่น้องเบิ่งได้สิเทียบเคียงให้ ว่าเป็นเลขอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวอยู่นี่มาน้อนี่เนาะ เอออาจารย์เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอาจารย์ไม่ได้โหลดลงนี้เดี๋ยวขอโหลด จากตัวเครื่องนิดหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลืมโหลดเข้ามา อ่ะ อ่ะ ตัวนี้พี่น้อง อาจารย์พิมพ์ให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้คือจุดธูปแล้วจะให้เทียบตัวนี้น้ำเด้อ อันนี้คือเลขธูป ทุกคน ส่วนมาก หลักกิโลเนี่ยมันจะชอบออกเห็นไหมมันจะมีดูที่ มีเลขในเลขธูปด้วย นะครับมีเลขในเลขธูปด้วยและตัวนี้ก็อยู่ในเลขธูปเราด้วย สังเกต เพราะมันจะลงช่อง YouTube หลายช่องเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิอันเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเทียบเคียงให้เบิ่งไหม มันทำไมตรงหลักกิโล และที่สำคัญเลขที่ศาล ศาลตาเซ โอ้ไม่สามารถอัปโหลดภาพเกินเกินห้าภาพเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเอาภาพนี้ออกดี <laughs> อ่ะเอาภาพตัวนี้ธูปเราออกอ่ะ นะครับ เดี๋ยว และที่สำคัญแม้เลขที่เลขที่ศาลตายาย ดูสักคน ดูเห็นไหมทุกคน เห็นไหม เลขที่เลขที่หนึ่งแปดเด้อ <laughs> อ่ามีเลขที่บ้านด้วยนะเลขที่หนึ่งแปดนะ ทุกคนเขาเห็นแล้วลอตเตอรี่ว่ามีขายเลย เขาไปเปิดขายลอตเตอรี่เมื่อวันนี้มีประมาณสามแผงว่ามี แต่อาจารย์ได้อยู่สามตัวอยู่มีอยู่สองใบสองสองชุดมันเป็นหวยใบไม่มีหวยชุดเพราะว่าหวยชุดน่าจะขายวันที่ วันนี้วันที่สี่จะวันที่หก ห้าหกเจ็ด นะครับเบิ่งมัน เพราะว่าเลขเลขบ้านนี่ยังไม่ออกนะครับออกแต่เลขหลักกิโลออกมา ทุกตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเลขจากคนที่เฝ้าที่ดูแลเขาก็คิดก็มองมองกันอยู่เหมือนกันว่าเลขตา ศาลตามันตรงกับเลขของอาจารย์ก็หลายๆคนเขาก็ เดี๋ยวเอาก้อนไหม <laughs> ลอตเตอรี่เดี๋ยวขากลับก็สิได้ กับกรุงเทพก็จะได้ไล่ไล่เก็บจากเอ่อปั๊มน้ำมันปตท.คือสิมีอยู่ เนาะพี่น้อง เลขหนึ่งในเดือนหนึ่งสิงหา หนึ่งสิงหาอาจจะมาแรงเมื่อกี้มาหนึ่งหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องมาหนึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวหนึ่งหกหนึ่งแปด ในหลักกิโลมีหนึ่งหกและหนึ่งแปดในเลขศาล เลขที่ของศาลเลขบ้าน ก็หนึ่งแปดนะคิดว่าอันเนาะตรงกับเลขเกิดลูกชาย เลยจ้ะ ล่องไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนขยันเป็นอัน เนาะนะเลขสูตรไม่ฟ้าค่อยว่ากันว่าอะไรจะมาอาจารย์บอกว่าถ้าเข้าสามตัวถึงจะมา ถวายหัวหมูเนอะ <laughs> เพราะฉะนั้น สามตัวก็คือเลขธูปเลขที่ขอไม่เกี่ยวกับเลขสูตร นะครับ ล่องเอาไปพิจารณาเบิ่งนะนี่เดี๋ยวพอกันใหม่ในวัน วันจันทร์เด้อเดี๋ยวดูก่อนนะครับหลังจากกลับกรุงเทพแล้วเนาะประมาณนี้นะครับทุกคนให้ทุกคนโชคดี